สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม นี่ครับ เรือห้องน้ำนี่ที่ไม่ได้จ่ายออกนะครับผม นี่ ปรับสภาพนี้ไหมครับผม ผมตัดแล้วก็ ที่คุณรองนี่ก็จะวางท่อนะครับกลมเป็นท่อน้ำทิ้งนะ ท่อน้ำทิ้ง
กากบาท
ตรงนี้ทุ่มดินหรือว่าอาจจะตีปืน
ไอ้นั่นใช่ไหม แทงน้ำ
เสริมออกไปเลยก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงครับผม
ประดับตั้งของน้ำ
แต่คงจะไม่แล้วนะครับน่าจะทุ่มดิน แล้วก็ แต่ที่สำคัญแน่ๆก็คือวาง ท่อน้ำทิ้งครับผม ตรงนี้ห้องน้ำไม่ได้ใช้ประโยชน์ เกกาครับ <laughs> สร้างห้องไม่เสร็จเลย ห้องนี้มันก็เลยดูเกกาตาไป เพิ่งสร้างได้ไม่นานที่นะครับ <laughs> ตรงตรงนี้ก็ ลุงเดียมา ลุงเดียได้กล้าไปอาบน้ำอยู่สัก สิบพุนก็ไม่ได้ครับ ก็จำเป็นครับผม มันดูเกะกะ สภาพพื้นที่มันไม่เอื้ออำนวยแล้วก็การใช้ประโยชน์มันน้อยครับ
โอ้มันเขาเลยตัดออกเขาเหรอ ต้นกลางๆ
พอทำห้องน้ำฝั่งนู้นเสร็จก็เลยตรงนี้ดู เกะกะไปเลย
ก็เล่า เฮ้ยคุณกุ้ง เบิดกันบ่
นี่ที่ก็โวยวายที่ดังก็ไม่ได้มีได้นะครับจังสองคนนี้ก็พี่น้องกัน <laughs> ก็ใจรหัสเสียงใจงานกันครับ นี่ครับจะเดินต่อนำติงนะครับ
บ่ เนาะครับเรา
ครับเสร็จไปแล้วนะ
จนล้นช่วงกลางมันก็หักลงเลย
เหล็กมันรัดหัวอยู่
นี่
แตกบ่
บอ
อ๋อ
ตัดทิ้งตรงนี้พับ
ตัดทิ้งบ่
พับไว้ก่อนแล้วค่อย
อ๋อ
ให้ใช้น้ำได้
อ๋อ
แนะนำอะไรให้ขอบคุณ
ก็พับเมื่อชวน เอาสว่านมาก่อน แยก
ไม่ต้องก็ได้แป๊บเดียวไม่มีคน
เย้ บ่มีออนครับ
นั่น
เดี๋ยวบ่ออน
น่าหน่อยพูด
ในน้ำดิ
อยู่บ่
ทดสอบกันนะ
หืม
บ่อยู่
โอ้ยมาเหลือ
บ่อยู่ ต้องเอานั่นเด้มันไหลออกเลยเอาลวดพับไว้น้ำ
มัดนิด อืมหาอะไรมัดนิด
เอาลวดมัดไว้น้ำ
เจอแรงดันน้ำไง รั่ว
นี่เด้ก็ใส่คิ้วๆเลย
ทุบทิ้งซะเลย ผมทำการรื้อท่อนเลยนะครับ ทุบทิ้งรื้อท่อนเสียเลยแล้วก็ปรับปรุงปรับไม่ ให้ได้พื้นที่ที่ว่าเป็นประโยชน์ใช้สอยนะครับผม เพราะห้องน้ำตัวนี้ก็ยังที่บอกนะครับมันไม่ค่อยได้จ่ายงานไม่ได้ประโยชน์อะไร สกัดเอาเหล็กออกนะครับตัดออกยกแผงไปเลยครับไม่ต้องเตียตีอันอยู่ครับผม
ตัดเลย
ตัดขาเสาเลย
เอาจะอุดมืดแล้วบอกสุดคอเลย
ตัดข้างล่างเลยดิ
มุดเลยดิ
เอายังหมด
ฮะ ขาด ไม่ตอกเข้าไปกันเลยตัวไม่เต็มอยู่ผมก้ม พอถุงยาง รวมถุงยางยัดเข้าไปเลย
นี่จะกี่ปุ่นแล้ว
ช่างล่าเอกนะ พอกับแม่กล้องแบน้อยมากครับ สาวสาว พอแม่สาวแบน้อยมา ช่วยช่วยช่วยครับ สาวโยนะครับผม เอฟ ซี น่าจำได้นะครับ นายโยนายโยครับผม เจ้าก้องอ่า แบหน่อยช่องเจ้านะครับ เอากับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแค่นี้นะครับผมอันนี้ก็คือการ รื้อห้องน้ำที่ไม่ได้จ่ายประโยชน์ติงนะครับอันนี้ก็เพิ่งสร้างเหมือนกันครับ แต่มันไม่ได้จ่ายประโยชน์เลยครับก็เลยรื้อทิ้ง ปรับสภาพพื้นที่ไหมแล้วก็ต่อท่อน้ำทิ้งนี่ไหม นะครับ ที่ศาลานะครับเราขุดรองไว้แล้วนะครับแล้วที่เหลือก็ท่มหมดครับทีนี้ ครับผมให้ช่างนี้ทำงานนะครับผม เดี๋ยวเวลาเสร็จ คอยมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ดูอีกสักคลิปนะครับผมความเคลื่อนไหวนะครับว่าเสร็จแล้วจะออกมารูปแบบไหนเป็นแบบไหนนะครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับผม อย่าลืมติดตามช่องลุงเดีย ทีมหลังบ้านน้องลุงยิงนะครับแล้วก็ป้านางทีมหลังบ้านนะครับ แล้วก็ ป้าวันด้วย ขอบคุณนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะอัปเดตได้ดูอีกทีเวลาเสร็จนะครับผมสวัสดีครับ